ไอตัวที่ไปจับปลาเด้อ ไอเดียวมึงยังไม่ถึงมึงยังไม่ถึงปลาเลย เดี๋ยวมึงยังไม่ถึงปลาเลย เดี๋ยวไปเอาดิเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาดิ เห็นไหมเห็นไหมเหรอ มา ไอเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวเร็วไอเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป ไอเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยว สองตัว โอ้ ปะวันปะวันปะวันระวังระวังระวังแย่งมาได้โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วยังใหญ่ยังใหญ่โอ้เคิงใหญ่ครับว้าย จบ นะมันมีอีกตัวนะเฮลลี่มีอีกตัวหนึ่ง เฮลลี่มีอีกตัวหนึ่งนะ
มีบ่
มีอีกตัวหนึ่งมันมีสองตัวไอเดี๋ยวได้เหี้ยอะไร ดูดูงูยังใหญ่ยังใหญ่ครับผมยังใหญ่ยังใหญ่ ดู มาครับมาแล้ว อุ้ยไอ้จริงใหญ่จริงใหญ่จริง เอาก่อนเอาก่อน
โอ้เมื่อยอีหลีไอ้
ไอ้เดียวไอ้เดียวเดินลงยังไม่ถึงเลยกูจะล่วงเลยเดียว ไอ้ยี่หาย
ไล่มาไล่มาไล่มา
ไล่ออกจากไล่ออกจากกอไม้ จับหางมันนะรีบจับหาง โอ้โหยังกับฉลามครับอุ้ย อุ้ยยังฉลามยังกับฉลาม ไอเดียวไปดิ เดี๋ยวไป
ฝั่งนี้ก่อน
เอาเชือกมัดเลย อืม โอ้โหตะเพียนตะเพียน
กูจะตักกูแล้วปล่อยปล่อย ตักกูแล้วตัวนี้เลย
กลัวครับกลัว
สองตัว
ไอ้หอยไม่ไอ้หอย เร็วเร็ว
ขาดไปทางเดี๋ยวมันลุกมาอย่างของมึงไปเถอะ
มึงไปอีกไอเดียวมึงลุกไปอีกลุกไปใกล้ๆเขา เร็วๆ เดินยังไม่ช่วย
กูปากกูดิ